พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันศุกร์ที่ 30 สิงหาคม คริสตศักราช 2024 คำพยานชีวิตโดยคุณคริส บานดอฟ ลุยเซียนา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องคำถาม และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ 29 ข้อ 11 พระเจ้าตรัสว่า เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้า คุณคริส บานดอฟ เป็นพยานว่า
เกือบทุกวันเมื่อดิฉันตื่นนอนในตอนเช้า ดิฉันจะคว้าถ้วยกาแฟ พระคัมภีร์ และสมุดไดอารี่ การจดบันทึกหัวข้ออธิษฐาน และความคิดลงในสมุดบันทึกสันเกลียว กลายเป็นนิสัยของดิฉัน ดิฉันมักจะเขียนวันที่ เดือน และปี ไว้ที่หัวกระดาษ เป็นการช่วยจัดระเบียบชีวิตในแต่ละวันให้กับดิฉัน และช่วยให้ดิฉันมองย้อนกลับไปดูว่า ดิฉันกำลังคิดอะไร หรือพระเจ้าทรงทำงานผ่านคำอธิษฐานของดิฉันอย่างไร ดิฉันตระหนักว่า ความต้องการของดิฉันไม่ได้สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระผู้สร้างเสมอ ดิฉันตั้งใจที่จะถามคำถามกับพระเจ้า ดิฉันได้ตั้งคำถามแทนที่จะขอให้พระองค์ช่วยเหลือ หรืออวยพระพรในสิ่งที่ดิฉันทำอย่างที่คิดไว้ในแต่ละวัน เป็นการเปลี่ยนแปลงทัศนคติที่ทำให้ดิฉันรู้สึกเครียดน้อยลง เมื่อสิ่งต่างๆไม่ได้เป็นไปตามที่ดิฉันคาดไว้ คำถามทำให้คำอธิษฐานของดิฉันเป็นแบบปลายเปิด ทำให้จิตใจของดิฉันได้รับของประทานแห่งพระคุณ แทนที่จะไปวิ่งไล่จับมันไว้ การทำแบบนี้เปิดหน้าต่างให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามามีส่วนในแต่ละวันของดิฉัน ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะไม่กลัวที่จะถามคำถามกับพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อใจที่เปิดออกเมื่ออธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณสำหรับวันนี้ และบทเรียนที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมให้ข้าพระองค์ทั้งหลายจากพระคัมภีร์ ข้าพระองค์ทั้งหลายน้อมรับการทรงนำของพระองค์ เมื่อข้าพระองค์มีคำถามมากมาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ